โลกที่มีผู้ใฝ่หาท้องฟ้า โลกที่มีผู้อยากใกล้ท้องฟ้ายิ่งขึ้น โลกที่คนกลุ่มหนึ่งครอบครองพลังลึกลับที่สามารถโบยบินบนท้องฟ้าได้ กาเดีย ณ ที่แห่งนั้นมีตำนานเล่าขานกันอยู่ว่า ณ สุดปลายขอบฟ้าอีกฟากหนึ่งของหมู่เมฆที่อยู่ไกลโพ้นมีแดนสวรรค์สีทองอยู่ที่นั่น และนี่ก็คือเรื่องราวของครูเด็กหนุ่มสลัดเวหาผู้มีชีวิตอยู่เพื่อตามหาความฝันอย่างอิสระ และบันทึกเรื่องราวการผจญภัยที่น่าตื่นตาและความรักอันน่าประทับใจ Elemental Gelade
เรนดูแปลกๆไป เพราะอะไรกันนะ นี่ เรน ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยนะ เรน หลับไปแล้วเหรอ ฮะ ฮะเรน เรน
วีเซนใช่เธอคนนี้สินะ
เออ ตามข่าวที่ได้มาเห็นว่าเป็นสมบัติล้ำค่าเลยเชียวละ
แล้วจะไม่ไปส่งให้พวกนั้นเหรอ ดูเหมือนทางนั้นก็กำลังตามหาเธอคนนี้อยู่ด้วยนะ
ส่งให้โง่สิ หนังนี่นะมันของสำคัญของฉัน <laughs> ตอนการหักหลังของต้นไม้แห่งสมบัติทั้งเจ็ด
ก็บอกแล้วไงว่าเรนน่ะหายไปแล้วอะพอเปิดห้องเข้าไปทั้งประตูหน้าต่างแล้วก็บนเตียงเรนก็ไม่อยู่แล้วอะ
โอ้ใจเย็นๆก่อนสิคะอธิบายรวมแบบนี้จะไม่เข้าใจได้ยังไงเล่า
จะให้เรนได้ยังไงกันเล่าเรนถูกจับตัวไปแล้วนะ
แต่ว่าเพราะอะไรกันนะ
หรือเพราะรู้ว่าเธอเป็นอีดินเรสนั่น
ถึงจะพูดแบบนั้นแต่ไม่ใช่ว่านี่เป็นฝีมือของพวกเธอหรอกเหรอ
อย่ากล่าวหากันสิ
เดิมทีพวกเธอก็ต้องการตัวเรนอยู่แล้วนี่นาจริงไหมล่ะ
แต่อย่าลืมสิว่าพวกที่ต้องการอีดิเรสไม่ได้มีแค่เรานะจริงไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือผู้ที่อยากได้อีดิเรสเพราะต้องการอำนาจมันมีอยู่ทั่วไปหมดนั่นแหละคนที่ลักพาตัวเรนจังไปก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
เฮ้ย จะหน้าไหนก็เหมือนกันหมดเลย
ทำไมถึงลักพาตัวเรนจังไปแค่คนเดียวนะ ทั้งที่ฉันก็เป็นอีดิเรสเหมือนกันแท้ๆน่ะ
ก็เพราะว่าเรนน่ะน่ารักกว่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเย้ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วคนร้ายรู้เรื่องคุณเรนได้ยังไงกันนะไม่เข้าใจเลย
ไหนลองพูดอีกทีสิยะ เฮ้ยน้อย เฮ้ยพูดมากเฮ้ย
ถ้าทางคุณจะรู้อะไรอย่างนั้นสินะ
อ๋อฉันไม่รู้อะไรทางนั้นน่ะ
ลืมบอกไปเลยเคียน่ะถ้าท้องว่างขึ้นมาแล้วก็แม้แต่พวกเราก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะจะบอกให้
ก็ก็โทษด้วยครับเราไม่มีทางเลือกจริงๆ
ว่าแล้วเชียว
ถ้าขัดใจวีเซน พวกเราก็จะใช้ชีวิตอยู่เมืองนี้ต่อไปไม่ได้นะคะ
วีเส้นเหรอ
เจ้าแคว้นที่ปกครองเมืองนี้อยู่ค่ะเขาบอกว่าถ้าคนของอาร์คเอลมาที่เมืองนี้เมื่อไหร่ให้รีบแจ้งทันที
นี่ เจ้าคนที่ชื่อวีเส้นน่ะตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
อยู่ในปราสาทบนภูเขา ว้าย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวสิคุณครูคิดจะไปคนเดียวอย่างนั้นเหรอ
พวกมือสมัครเล่นน่ะอยู่เฉยๆดีกว่าปล่อยให้ว่าที่หัวหน้าโจรสลัดเวหาเลดลิงคนต่อไปอย่างฉันจัดการเอง
อ๋อคุณครู
ฉันจะเป็นคนช่วยเรนออกมาเอง เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย ลอบเข้ามาได้สำเร็จเรานี่ร้ายจริงๆฮ่าเฮ้ย เยอะ ยุย เกือบไปแล้ว อย่า บ้านะ เยอะเยอะเยอะ กับกับกับแต่กิ๊กก๊อกแค่นี้ไม่ได้แอมท่านโคหรอกนะไม่มีทาง เยอะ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  เยอะ เยอะ ไม่ยอมแพ้หรอกนะเยอะ เงย ไม่ถอยเด็ดขาดไม่มีทาง
ตื่นแล้วเหรอ ฮะ อืม <laughs> ข่าวที่ได้จากสายของฉันบอกว่าเธอเป็นอีดิเรสที่มีพลังร้ายกาจมากเลยนี่นะ อยู่ตรงไหนกันล่ะแก่นศิลาที่เป็นสัญลักษณ์ของอีดิเรสอ่ะ เข้าใจละตรงนั้นสินะ
อย่าแตะต้องนะ อย่า
โอ้ เอเมริธาเจเรต อีดิเรสทุกคนจะมีแก่นศิลาอยู่บนส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกาย และสิ่งนั้นก็คือสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นอีดิเรสซึ่งเรียกกันว่า Elemental Gelade นั่นเองไม่ผิดแน่อัญมณีที่เป็นของแท้ ประกายแสงที่ราวกับจะดูดกลืนผู้ที่จ้องมองไปทั้งหมดนี่มันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ท่าทางพออกพอใจใหญ่เลยนะว่าแต่แม่หนูนี่มีดีอะไรหรือไง
<laughs> นี่เธอไม่รู้เหรอ เยนี่คืออีเดเรสของแท้ยังไงล่ะ มันคนละชั้นกับของที่ทำขึ้นอย่างเธอลิบลับเลย สายตาแบบนั้นหมายความว่ายังไง ยายดีเรสน่ะแค่ลำพังตัวคนเดียวทำอะไรไม่ได้สักอย่างและแบบนี้ยังกล้ามาหือกับมนุษย์อีกอย่างนั้นเหรอ เชอะ
เฮ้ยหลงทางซะแล้วดิ พวกมือสมัครเล่นน่ะอยู่เฉยๆดีกว่าถ้าไม่รีบหาเรนให้เจอมีหวังเฮ้ย
เอ๋ย
เงย
คุณครู
เงย เงย
ไง สวัสดีครับ
ไม่รู้สึกหนักหัวบ้างเลยหรือไงครับ
สงสัยเธอคงจะหิวอีกแล้วล่ะ
อีกแล้วเหรอ
เวลาเป็นแบบนี้ผมก็คุมไม่อยู่เหมือนกันนะ
ว่าแต่ว่านายมาทำอะไรอยู่แถวนี้น่ะ
เปล่าคือว่าฉันน่ะ
ตายจริง
เงย
คุณครูไม่ใช่เหรอคะน่าบังเอิญจริงๆเลยนะเห็นบุกเข้ามาตั้งนานแล้วนี่นาแต่ว่าทำไมถึงยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้อีกล่ะเอ๊ะหรือว่าจะ
เฮ้ยบ้าๆน่ะใช่ที่ไหนกันเล่าฉันก็แค่
อ้านั่นสินะเมื่อกี้เห็นคุณครูวางท่าซะใหญ่โตขนาดนั้นคงไม่มีทางมาเดินหลงแถวนี้อยู่แล้วล่ะนะ
เงยมันก็แง่อยู่แล้วสิว่าแต่พวกเธอมาทำอะไรที่นี่นะเรื่องของเรนน่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเธออยู่แล้วนี่นา
มันไม่เกี่ยวตรงไหนล่ะคะสหายร่วมเดินทางก็เปรียบเสมือนมิตรคู่ชีพถึงจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก็เถอะเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เป็นเรื่องปกติ
ทำพูดดีไปเถอะที่จริงคิดจะตัดหน้าช่วยเรนก่อนฉันแล้วก็พาตัวไปใช่ไหมล่ะ
ตายจริงพูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะ และและและเราจะไปทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า
เงย แทงใจดำมาดิ
ไม่ใช่นะครับพวกเราไม่มีวันทำเรื่องชั่วช้าแบบนั้นเด็ดขาดเลย
อืม อืม
ไม่เชื่อหรอกอย่างพวกเธอน่ะมันไม่น่าไว้วางใจจริงๆยังไงฉันก็ไม่ยอมยกเรนให้แน่
หลงทางอยู่แท้ๆยังจะกล้าพูดจาวางท่าอีกนะ
อย่าเอ๋ยเงยก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้หลงทางอ่ะ
นะนะนะยังไงตอนนี้คุณก็วางใจได้แล้วทะเดนเครื่องมือพิเศษของ
เงย
อาร์ เอล Eden Red Radar
เครื่องมือชิ้นนี้สามารถจับสัญญาณของอีดิวเรสที่อยู่ในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรได้นะครับเท่านี้เราก็รู้ที่อยู่ของคุณเรนแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามัวรอช้า
นี่คือตำแหน่งที่พวกเราอยู่ตอนนี้ส่วนจุดสีแดงตรงนี้คือเคียร์ส่วนสีเขียวที่อยู่ตรงนี้คือคุณเรนครับ
งั้นเรนก็อยู่ที่นั่นสินะ
อืมระวังตัวด้วยนะคะ ลองถ้าเขารู้จักคุณเรนก็แปลว่าเขาจะต้องเป็นผู้ทำพันธสัญญาหรือคือผู้ใช้อีดีเรสนั่นเองแต่ก็สบายใจหายห่วงได้นะคะเพราะว่าฝ่ายเราเองก็มีเคียร์อีดีเรสระดับ top class ของอาร์เอล
อืม
อ้าวไม่อยู่แล้วหายไปไหนของเขานั่นเนี่ยเคียร์เคียร์
เออ เฮ้ย
ว้าวดูสิดูสิของกินทั้งนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยเคียร์ เฮ้ยเคียร์เวลาขับขันแบบนี้เธอยังจะห่วงกันอีกเหรอ
แต่ว่านะรุ่นพี่ถ้าอีกฝ่ายเป็นผู้ใช้อีดิเรสแล้วก็เราคงเลี่ยงการปะทะกับเขาไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าจะให้เคียร์ช่วยต่อสู้อย่างเต็มที่ก็ควรให้เขาได้กินอิ่มท้องซะก่อน
ที่พูดมามันก็จริงแฮะอ้าว
ปะท่อไอ้อยากจะทำอะไรก็เชิญฉันจะไปช่วยเรนเอง
อ้าวนี่เอาเรดาร์เขาคืนมานะ
ไปซะแล้วนะครับ
ปะโธ่เอ้ยถ้าต้องมาร่วมมือกับคนมุทะลุเอาแต่อารมณ์แบบนี้พวกเราไปช่วยคุณเรนกันเองแล้วพากันกลับสำนักงานใหญ่เลยมันจะจะง่ายกว่าอีกท่านทำแบบนั้นได้ทั้งเงินทั้งตำแหน่งแล้วก็ชื่อเสียงเร็วกว่าตั้งเยอะตั้งแยะเลยอะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้เล่า
ลงท้ายก็คิดจะทำอย่างนั้นจริงๆสินะครับ น้ำซ้ำยังบ่นถึงเงินซ้ำกันสองครั้งอีกด้วย
อ๋อ
เออ
อ๋อ อืม
โอ้ยนี่เป็นอาหารมื้อดึกของพวกนายหรือไง
หรือว่าพวกเราจะติดกับเข้าให้แล้วอะ
อุ้ยไว้ตายจริงมีสัตว์ที่ฝึกไม่รู้จักเชื่องโผล่มาซะแล้วสิ
ก็ได้เจ้าหนูทานุกิมานี่มะ ฉันกำลังอารมณ์ดีที่ได้กินอิ่มท้องพอดีเลยจะช่วยเล่นเป็นเพื่อนแกเองนะโร
เย้ยฮะ
นั่นสินะงั้นช่วยจัดการมันด้วยนะคะเอาให้เต็มที่ไปเลยล่ะ
จะให้พวกเราเป็นตัวล่อสินะได้เลย
อืม ฝากด้วยแล้วกันนะ
โร
ช่วยไม่ได้ฮะ
เอาล่ะในเมื่อคุณขอมาเราก็จัดให้หรือให้มันระเบิดเถิดเทิงไปเลย
อย่านะ อย่า
ถอยก่อนนะเรนฉันกำลังจะไปช่วยเธอแล้ว
เอาละ
ฉันน่ะ
รีบทำพันธสัญญากับฉันสิ
ขอโทษที่มาขัดจังหวะความสุขนะแต่ดูเหมือนว่าจะมีหนูแอบลอบเข้ามา
ว่าไงนะ ฉันไม่สนหรอกว่ามันเป็นใครหน้าไหนแต่ในเมื่อมันเข้ามาแล้วก็อย่าหวังจะได้กลับออกไปเลยลุยกันเลยเพร์ล ฮะ รีบทำพันธสัญญากับฉันสิ
เลยทำให้คนที่ไม่เคยได้รับอนุญาตให้ใช้อาวุธสู้อย่างฉันต่อสู้กับศัตรูได้อย่างสูสีเชียวนะ มันก็ต้องดีใจเป็นธรรมดาดิ
ลงท้าย มนุษย์ก็
อืม อืม เฮ้ย ราชาเรนปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะ ฉันมาช่วยเธอแล้วนะ โดนมันทำร้ายเอาหรือเปล่าอ่ะ ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะนะเดี๋ยวเราจะหนีไปด้วยกันน่ะ เป็นไรไปนะรีบไปกันดีกว่านะ
ทำไมอะ
ฮะเออ
ทำไมถึงมาช่วย
มันแน่อยู่แล้วอ่ะเรนถูกจับตัวไปฉันก็ต้องมาช่วยดิ
เออ ฉันน่ะ
อืมอย่า
คุณเรนปลอดภัยดีหรือเปล่าคะ
เอ๋เออเปล่าเปล่าเปล่าคือคือว่านี่มัน
กำลังทำอะไรอยู่นะคะคุณครู
ไม่ใช่นะฉันไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุอะเพราะงั้น
เอาเลยเอาเลยโรเอาให้มันเละไปเลย
แต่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 ฉันว่ามันออกจะเกินไปหน่อยนะ
ไม่ต้องสนใจ